สวัสดีทุกท่านครับวันนี้ช่อง Our Endoo Family Channel เราไปเยี่ยมชมโบราณสถานปราสาทแก้วบ้านพระปืด ตำบลบ้านแร่อำเภอขวาวศรีนครินทร์จังหวัดสุรินทร์ซึ่ง ในจังหวัดสุรินทร์นั้นก็มีสถานที่ท่องเที่ยวโดยเฉพาะโบราณสถานนั้นมีจำนวนมาก และก็เป็นที่น่าสนใจอีกด้วย ที่นี่ ปราสาทแก้วหรือปราสาทพระปืดก็จะมีลักษณะเป็นคันธกุฎีหรือกุฏิแบบล้านนา ในเขตเขมรป่าดง พูดถึงเรื่องของปราสาทแก้วหรือปราสาทพระปืดนั้นก็ตั้งอยู่ภายในวัดปราสาทแก้วในเขตคูน้ำคันดินด้านทิศตะวันออกของเมืองโบราณบ้านพระปืด ซึ่งก็ถือว่าเป็นชุมชนโบราณมีคูน้ำล้อมรอบ2ชั้น กำหนดอายุในช่วงก่อนประวัติศาสตร์ตอนปลายราวๆ 2,000 ปีมาแล้ว พูดถึงเรื่องของลักษณะของอาคารนั้นก็มีลักษณะเป็นอาคารโปร่งรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ามีขนาดความกว้างอยู่ที่ 6.50 เมตรยาว 14.50 เมตรมีบันไดทางขึ้นด้านหน้าคือทิศตะวันออก2บันไดซ้ายขวา มีฐานยกสูงประมาณ 1.0 เมตร ส่วนฐานก่อด้วยศิลาแลงเหนือขึ้นไปก่อด้วยอิฐสอดิน แต่ก็ยังมีบางส่วนที่มีศิลาแลงประกอบ อิฐที่ใช้ลักษณะการก่อเป็นแบบ English Bowl ก็คือแบบที่ใช้ด้านกว้างและยาวของอิฐก่อสลับชั้นกัน และในส่วนบนของฐานบางด้านปรากฏร่องรอยอิฐปาดมุมลักษณะจงใจตกแต่งเป็นเส้นลวดบัวของชุดฐานมีโครงสร้างไม้โดยรอบอาคารรองรับหลังคาโครงสร้างหลังคาเป็นโครงไม้มุงสังกะสีลดหลั่นซ้อนกัน2ชั้น ชาวบ้านเล่าว่าแต่เดิมส่วนหลังคาเคยมุงด้วย เป็นเกล็ดหรือกระเบื้องไม้นอกจากนี้ยังมีช่อฟ้าใบระกาทำด้วยไม้ประดับอยู่บนหลังคาด้วย แต่เป็นที่น่าเสียดายว่าปัจจุบันได้ผุพังหมดแล้วด้านในสุดของอาคารก่ออิฐเป็นซุ้มคันธกุฎีทรงปราสาทย่อมุมไม้12มีผังเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสมีขนาดกว้างและยาวด้านละ 2.50 เมตรสูงประมาณ 4.50 เมตรส่วนฐานเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสย่อมุมไม้12ด้านหน้า ด้านทิศตะวันออกมีการฉาบปูนปิดทับ ส่วนด้านหลังด้านทิศตะวันตกยังปรากฏสภาพดั้งเดิมว่าเป็นชุดฐานบัวลูกแก้วอกไก่ คือประกอบด้วยบัวคว่ำ ท้องไม้ที่คาดประดับด้วยแถบนูนเป็นสันและบัวหงายตามลำดับถัดขึ้นไปเป็นส่วนเรือนธาตุเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสย่อมุมไม้12มีบัวเชิงและบัวรัดเกล้า ประดับที่มุมส่วนล่างและส่วนบนของเรือนธาตุด้านหน้าด้านทิศตะวันออกมีช่องคูหาสำหรับประดิษฐานพระพุทธรูปพระนั่ง ประทับนั่งขัดสมาธิเพชร ก็คือพระปืดนั่นเอง พื้นผนังเรียบพระฉาบด้วยปูนซีเมนต์สมัยใหม่ ส่วนผนังด้านอื่นๆเป็นผนังทึบเรียบ ยังปรากฏร่องรอยการฉาบปูนแบบเก่า และภายในปราสาทยังปรากฏร่องรอยโครงสร้างไม้ที่เป็นคานด้วย เครื่องบนมีลักษณะเป็นชั้นซ้อนลดหลั่นขึ้นไป สภาพชำรุด แต่เดิมเข้าใจว่าจากลักษณะทางสถาปัตยกรรมของปราสาทแก้ว โดยส่วนตัวของปราสาทน่าจะสร้างขึ้นมาก่อน ต่อมาจะมีการสร้างอาคารที่มีหลังคา เครื่องไม้คลุมทับลงไปในภายหลัง แต่จากการศึกษาพบว่าอาคารทั้งหมดสร้างขึ้นในราวพุทธศตวรรษที่ 23 ถึง 24 โดยได้รับอิทธิพลทางวัฒนธรรมล้านช้าง ในรูปแบบที่เป็นวิหารโถงที่ก่อซุ้มพระเป็นอุบมุงหรือคันธกุฎีทรงปราสาท บรรจุพระพุทธรูป ไว้ภายในซึ่งได้รับอิทธิพลมาจากวัฒนธรรมล้านนาอีกตอน ซึ่งพบได้ในพื้นที่ภาคตะวัน ออกเฉียงเหนือตอนบน ไม่ค่อยพบโบราณสถานรูปแบบนี้ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง พื้นที่จังหวัดชัยภูมิ โดยเฉพาะในเขตลุ่มน้ำมูลแสดงให้เห็นถึงการตั้งถิ่นฐานของกลุ่มชุมชนในวัฒนธรรมล้านช้าง หรือ พื้นถิ่นอีสานร่วมสมัยกับวัฒนธรรมอยุธยา ที่รับวัฒนธรรมล้านช้าง ที่ย้ายเข้ามาตั้งหลักแหล่งในพื้นที่อีสานตอนล่าง ในพื้นที่ เขมรป่าดง ที่เป็นชุมชนชาวเขมรที่รับวัฒนธรรมอยุธยาก่อนที่พระ ปื๊ด จะกลายเป็นชุมชนเชื้อสายเขมรในปัจจุบัน ซึ่งชาวบ้านที่นี่ก็ถือว่าเป็นชุมชนเชื้อสายเขมร ซึ่ง ข้อมูลดังกล่าวนี้ก็ได้รับการเรียบเรียง และก็มีการ รวบรวมข้อมูลไว้โดยนายกิติพงษ์สนเล็กนักโบราณคดีชำนาญการพิเศษ อันนี้ก็เป็นประวัติคร่าวๆ ซึ่งก็เป็นที่น่าสนใจ เพราะฉะนั้นใครที่อยากจะไปเยี่ยมชมปราสาทแก้วหรือปราสาทพระปืด ก็ถือว่า เป็นพระพุทธรูปแล้วก็ มีปราสาทที่มีความเก่าโบราณ และ ถือว่าเป็นโบราณสถานของจังหวัดสุรินทร์อีกแห่งหนึ่งที่หลายคนไม่ควรพลาดที่จะเข้าไปเยี่ยมชม พูดถึงเรื่องของ พระพุทธรูปที่เราเรียกว่าพระปืดนั้น เนื่องจากว่า ในสมัยก่อนเนี่ยมีคน ตามโบราณเรื่องเล่าก็มีเล่ามาว่า ในสมัยก่อนนั้นมีนายพราน ได้ตาม สัตว์ เพื่อที่จะไปล่าสัตว์ แต่ปรากฏว่าพอเข้าไปก็ไปเจอพระพุทธรูป แต่สัตว์นั้นหายไป เพราะฉะนั้นตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา พระพุทธรูปแห่งนี้ก็เลยกลายเป็นพุทธรูปที่ มีการดำรง และก็รักษาเอาไว้ อันนั้นก็เป็นประวัติที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่ง หลายคนบอกว่าที่นี่โดยเฉพาะพระปืดนั้นเป็น พระพุทธรูปที่มีความศักดิ์สิทธิ์ ถ้าใครอยากจะ เสี่ยงดวงหรือเสี่ยงทำนายโชคชะตา ก็สามารถที่จะเข้ามาเสี่ยงทาย เข้ามาเสี่ยงโชคชะตาได้ โดยการที่ พออธิษฐานเสร็จแล้วก็ยกพระพุทธรูปขึ้น ซึ่งถ้า ยกครั้งแรกยกขึ้น แต่พอเราทำนายไปแล้วครั้งที่สองถ้ายกไม่ขึ้น ก็แสดงว่าการทำนายทายทักหรือการเสี่ยงทายนั้นจะเป็นความจริง อันนี้ก็เป็นเรื่องเล่าสืบสานกันมา แต่ก็ไม่แน่ใจว่า สิ่งที่ หลายคนเล่ามาตามประวัติเล่ามานั้นจะมีความเป็นมาอย่างไร เพราะฉะนั้นใครที่อยากจะเข้าไปศึกษา ใครอยากที่จะเข้าไปเยี่ยมชมไหว้สักการะก็สามารถไปเยี่ยมชมได้ ซึ่ง ปราสาทแก้วหรือวัดปราสาทแก้วบ้านพระปืดนั้น อยู่ที่ตำบลบ้านแร่ อำเภอขวาวศรีนครินทร์ จังหวัดสุรินทร์ ที่วัดแห่งนี้ก็เปิดให้ สาธุชนทั่วไปนักท่องเที่ยวทั่วไปเข้าไปกราบไหว้สักการะได้ ก็หากใครมีเวลาก็สามารถเข้าไปเยี่ยมชมได้ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านครับ